สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ อันนี้สำหรับคนรักการปลูก คนรักการปลูก แบบปลอดสารเกษตรอินทรีย์ ต้องทำน้ำหมักพืชขม แล้วก็น้ำหมักเผ็ดร้อนใช้นะจ๊ะ เพื่อที่จะได้ป้องกันพวกแมลงต่างๆ อันนี้ต้องแยก เพราะว่าเอาไว้กรองใส่น้ำฉีดพ่น เอาไว้ฉีดพ่นเพลี้ยมดแมลงเผ็ดร้อนเนี่ยก็สารพัดเลยเนี่ยพริกแกงพริก ขิงข่าตะไคร้ที่มันแบบมีรสเผ็ดร้อนทุกสิ่งทุกอย่าง รวมกัน3กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1กิโลแล้วก็หมักเอาไว้ใส่น้ำให้ท่วมๆแล้วก็คนอันนี้หมักนานจนแบบละลายหมดแล้ว เมื่อก่อนนี้จะมีพวก ขิงข่า ตะไคร้ อะไรที่มันมีรสเผ็ดร้อนเนี่ย เห็นไหม หมักจนละลายเลยเวลาจะใช้ก็เนี่ย เอาแค่นี้พอนะ เอาไปใส่ไล่แมลงในกระถางอุ้ยเผ็ดเลย พริกแกง อันนี้เอามาหน่อยนึง อันนี้ก็ช่วยไล่แมลงอุ้ยเอามาแค่นี้ไม่มีสูตรตายตัว แล้วก็ตักเอาไปใส่พวก ตามกระถางที่เราเห็นว่าต้นไม้มาดูโทรมๆ อะไรแบบนี้ น้ำหมักพืชขมก็ช่วยบำรุงต้นไม้ได้นะจ๊ะ บำรุงให้แข็งแรงได้ เนี่ยอย่างเงี้ยเอาไปคนๆแล้วก็ตักรดราดไปบำรุงพืชได้ด้วยแล้วก็ไล่มาลงแมลงได้ด้วย เดี๋ยวเอานี่ก่อน พริกนี่แหละ นี่ตอนเนี้ย ไล่เผื่อมีมด อยู่ในกระถาง มีแมลง อยู่ไม่ได้หรอก ใส่ไปซะ เนี่ยเห็นมันโทรมๆอะไรเงี้ย เราก็ ถ้าไม่ถอนมาดูเราก็ไม่รู้ ใส่ไปงี้แหละ ถ้ามดแมลงอยู่ในนี้เดี๋ยวคานออกมา เผ็ดร้อนจะตาย ทำไว้นะจ๊ะทุกคน สำหรับคนรักการปลูกนะ ทำไว้ดูแลสวน พืชผักของเราจะได้ ปราศจากโรคแมลง ไปแล้วเหนื่อย <laughs> บ่นอีกแล้ว <laughs> แค่นี้นะ